สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Unity Christian English Home นะคะ ขอหนุนใจนะคะ ผู้เรียนที่จะทบทวนชาร์ต IPA อยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้คุ้นเคย แล้วก็จดจำนะคะ สัญลักษณ์ของเสียงสระ แล้วก็สัญลักษณ์ของเสียงพยัญชนะ เพื่อเราจะได้นำคำเหล่านี้ไปสะกดการอ่านได้อย่างถูกต้องใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะไปดูคำศัพท์โอเน็ตป .6 นะคะ วันนี้จะเป็นคำศัพท์โอเน็ตป .6 ชุดที่ 6 ด้วยกันนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูคำศัพท์นะคะ เรามาดูนะคะช่องแรกค่ะ ช่องแรกเป็น vocabulary ก็คือคำศัพท์ ช่องที่ 2 นะคะ pronunciation การออกเสียง ช่องที่ 3 ค่ะ parts of speech ก็คือประเภทของคำนะคะ ช่องที่ 4 ค่ะ meaning ก็คือความหมายนะคะ คำศัพท์ชุดที่ 6 นะคะ ก็ตั้งแต่คำที่ 45 ถึงคำที่ 53 เรามาดูคำที่ 45 นะคะ คำแรกด้วยกัน อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ A M A Z I N G A M A Z I N G amazing amazing น่าประหลาดใจ A M E R I C A A M E R I C A America America ประเทศอเมริกา A M O N G A M O N G among among อยู่ท่ามกลาง ระหว่าง A M U S E M E N T A M U S E M E N T amusement amusement สันทนาการ ความสนุกสนาน ของเล่น A N C I E N T A N C I E N T ancient ancient เก่าแก่ โบราณ A N D A N D and and และ A N D E S A N D E S Andes Andes เทือกเขาแอนดีสอยู่ทวีปอเมริกาใต้ A N G R Y A N G R Y angry angry โกรธเคือง A N I M A L A N I M A L animal animal สัตว์ ค่ะขอจบคลิปที่ 6 นะคะ ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ